โอเคครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีคลายความร้อนให้กับร่างกายเราขณะวิ่งครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ X X Journey Channel ครับ Channel ที่รวมเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน โอเคครับ ขณะที่ เรา วิ่งระยะไกลอะครับ หรือว่าลองรันนะครับ ร่างกายของเราอะมันก็ จะ สะสมความร้อน ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเวลาเราวิ่งถึง จุดจุดหนึ่งอะ มันจะทำให้ เกิดอาการแบบ เฮ้ย ทำไมมัน อบอ้าวอุดอู้จนเราไม่อยากวิ่งใช่ไหมวันนี้ครับผมจะ มีวิธีแบบง่ายๆ ให้ผ่อนคลายความร้อนในตัวเราไปได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ลองทำตามดูแล้วกัน ข้อแรกเลยนะครับคือ ดื่มน้ำบ่อยๆ ดื่มให้เยอะที่สุด แต่ไม่ใช่ดื่มจนจุกนะครับผมก็จริงๆแล้วอาจจะ ดื่มน้ำทุกๆสองกิโลหรือหนึ่งกิโลก็ยังดีครับ ส่วนตัวผมครับผมจะพกเป้น้ำหรือว่าขวดนิ่ม ตลอดเวลาเพราะว่า เวลาผมวิ่งผมวิ่งค่อนข้างที่แบบว่าเออเลยสิบกิโลเป็นต้นไปอ่ะมันจำเป็นต้องใช้น้ำสูงจริงๆนะครับนะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยสำคัญมาก ข้อสองครับพยายามสร้าง สร้างช่องว่างให้กับเสื้อและตัวเนื้อหนังเราครับให้ให้ลมผ่านบ้างโดยการอาจอาจจะแบบกระพือเสื้อนะครับผมแล้วก็กระพือเสื้อด้านล่างหรือด้านบนนะอันนี้ช่วยได้เยอะพอสมควรมันทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายความร้อนได้เยอะมากๆข้อสามครับ ยืนเฉยๆให้ลมปะทะ อาจจะถ้ามันรัดใช่ไหมก็ ก็ปลดออกบ้างนะครับผมนะแล้วก็แบบยืนเฉยๆแล้วก็แบบชูมือสูงๆมันทำให้ผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายครับแล้วก็ แล้วก็ทำให้ร่างกายระบายความร้อนได้ มากเลยแหละ ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวผมคือ ถ้าเราทำสามข้อแล้วมันมันมันยังเร่งไม่พอมันยังความร้อนยังแบบ ในตัวเราอ่ะยังแบบยังร้อนอยู่อ่ะให้ใช้วิธีหลักการหายใจครับ คือว่าหลักการนี้มันก็คือ การสูดหายใจเข้าเอาออกซิเจนเข้าใช่ไหมแล้วการหายใจออกเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกใช่ไหมแต่ว่า คือ เราเราอ่ะจะหายใจเข้า ลึก แล้วเอาลมออกทางปากเนี่ยยาวๆถ้าสังเกตดูอ่ะถ้าเราสูดหายใจ แล้วเอาลมออกออกทางปาก ลองเอามืออังดูอ่ะ มันจะ ร้อน มันจะร้อนมาก นั่นคือเราอ่ะ มีวิธีที่ระบายความร้อนภายในร่างกายเราอ่ะ เอาออกมา แบบเขาเรียกว่าอะไรปั๊ม ปั๊มเอาออกมาให้มากขึ้น เช่นเวลาเราวิ่งเหยาะๆอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ และนี่ก็เป็นสี่เคล็ดลับส่วนตัวของผมเองนะครับ ที่ใช้ระบายความร้อนในร่างกายเราให้ให้เย็นขึ้น แล้วเราจะ วิ่งได้นานขึ้นนะครับผมวิ่งได้อึดขึ้นนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ X Act Journey ด้วยครับ เรื่องที่วิ่ง เรื่องที่กิน เรื่องที่เที่ยว ไว้ในที่เดียวกันในช่องนี้จ้ะ